สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกันแล้วนะครับพี่ๆหรือว่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดนั่นเองนะครับ
ก็ถ้าหากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมผมอย่าลืมกดไลค์นะครับผมและอย่าลืมกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับแล้วก็นะครับผมถ้าหากว่าสนใจรายการไหนให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งคือตรงด้านบนนี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้คือหมายเลขที่ยี่สิบห้าตรงด้านล่างนี้นะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์มาบอกผมนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งว่านะครับสนใจเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี ไหนนะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆเช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับท่านใดเช่าบูชาพระรายการไหนไปนะครับผมได้รับรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่หมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ๆนี่นะครับผมเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรสามองค์นะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับอันนี้เจ้าของเดิมแกเลี่ยมเก็บผิวไว้ให้แล้วนะครับผมเป็นกรรมการนะครับพี่ๆศรีฐานากาสร้างถวายนะครับผมหมายเลขหนึ่งใน อี พี นี้นะครับ สำหรับรายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรพร้อมกล่องเดิมนะครับผมเหรียญ ชุดเหรียญสามเหรียญแบบนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมแบ่งปันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ
ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ วัดป่าถ้ำขามนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับพี่ๆ ศิษฐานอากาศสร้างถวายนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมอันนี้จะเป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะมีทั้งหมดสามองค์นะครับพี่ๆสามองค์สามเนื้อนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้เป็นองค์ถัดมานะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมวันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับผมในชุดนี้นะครับ ราคาแบ่งปัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมวัดป่าถ้ำขามนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับพี่ๆ พร้อมกล่องเลยนะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับ องค์ถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่สามนะครับผมองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมท่านใดสะดวกติดต่อในช่องทางไหนก็สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมชุดเหรียญนะครับผมพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเหรียญรุ่นแรกนะครับวัดป่าอุดมสมพรนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสองนะครับผมสำหรับรายการที่สองนี้ก็จะเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมอันนี้จะเป็นของหลวงปู่ทิมอิสริโกปลุกเสกนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นั่นเองนะครับผม รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สองใน อี พี นี้แล้วนะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับเหรียญพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับเหรียญนะครับผมพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันทุกรายการเลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสามนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับ สำหรับรายการที่สามนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผม มีนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับผมวัดปากน้ำนะครับ หมายเลขที่สามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ขออนุญาตเรียงพระสักครู่นะครับผม
พี่ๆท่านใดนะครับผมชอบใจนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสี่นะครับผมอันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับเป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ราคานะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตายันดวงเล็กนะครับผม นี่นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับอันนี้เป็นรายการหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมราคาแบ่งปัน เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับเป็นเหรียญรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญลงยาแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ห้านะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับอันนี้ไม่ใช่เป็นตำหนินะครับพี่ๆจะเป็นฝุ่นนะครับผมพอดีเจ้าของเดิมแกเก็บไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมนี่นะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผมต่อโค้ดตรงด้านบนนี้นะครับผมรอเรือรอลิงนะครับแล้วก็ต่อโค้ดตองนะครับผมหมายเลขสามสามสามนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับผมเอาปีเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ห้านี้นะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่หกแล้วนะครับ สำหรับรายการหมายเลขที่หกนี้นะครับผมจะเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับผมกรุมหาวันจังหวัดลำพูนนะครับ อันนี้นะครับผมจะเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับผมสำหรับพระรอดกรุมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับ รายการหมายเลขที่หกใน อี พี นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระรอดกรุมหาวันพิมพ์ใหญ่หมายเลขที่หกใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำหรับพระรอดกรุมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับผมจังหวัดลำพูนนะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อให้พี่ๆได้พิจารณาได้ดูได้ชมกันนะครับผมว่าถูกใจหรือไม่นะครับ นี่นะครับผมองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปัน หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำใบประกาศนียบัตรนะครับผมที่ผมได้มานะครับเอาออกมาให้พี่พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สักครู่นะครับพี่ๆนี่นะครับผมก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระรอดนะครับกรุมหาวันนะครับผมพิมพ์ใหญ่จังหวัดลำพูนนะครับผมเป็นประเภทเบญจภาคีนะครับ รายการที่หนึ่งสามศูนย์นะครับผมเป็นองค์พระนะครับผมที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขเจ็ดแล้วนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่เจ็ดนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมเรือนสมณศักดิ์ปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระ หลวงพ่อทวดนะครับผมนะครับพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนะครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับปลุกเสกนะครับผมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับผมในงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขแปดแล้วนะครับผมรายการที่แปดนี่จะเป็นปิดตานะครับปิดตามหาเสน่ห์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะเนื้อเกสรนะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่แปดองค์นี้นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตามหาเสน่ห์เนื้อผงเกสรนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมนี่นะครับ อักขระอักษรนะครับผมชัดเจนนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีสวยๆเดิมๆนะครับผม รายการนี้เป็นหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อคลั่งนะครับผมหลวงพ่อทองสุขนะครับผมปลูกเสกนะครับนี่นะครับผมหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อทวดเนื้อคลั่งนะครับผมหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงปลุกเสกนะครับ ผิวจะออกสีดำๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสวยขลังมากนะครับผม นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดเนื้อคลั่งนะครับ พร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม
ราคาแบ่งปันนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมสวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสิบแล้วนะครับผม รายการหมายเลขที่สิบนี่จะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆรายการนี้เป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับผมเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบใน อี พี นี้นะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมนี่นะครับปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับ ฉลองอายุครบแปดสิบปีนะครับผมด้านหลังนะครับจะเป็นหลังยันตรีนะครับพี่ๆพศสองพันห้าร้อยสิบนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีธนบุรีนะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเป็นพิมพ์ปลดหนี้เนื้อก้นครกนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆนะครับรายการหมายเลขที่สิบสององค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับสำหรับปิดตาหลวงปู่โต๊ะหมายเลขที่สิบสององค์นี้นะครับ นี่นะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆลองดูผิวกันนะครับผมนิ้วมือคมชัดเลยนะครับพี่ๆรายการนี้เป็นหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม หมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบสามนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับ สมเด็จขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมอันนี้จะเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลังยันตรีนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลังยันตรีนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมนี่นะครับ
สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นรายการหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลังยันตรีนะครับผมมีเม็ดข้าวสารฝังอยู่ตรงด้านหลังด้วยนะครับผมในผิวขององค์พระเลยนะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตาหลังเต่านะครับปิดตาหลังเต่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อเกสรนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาหลังเต่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับผม หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับ อักขระอักษรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมทักมาดูรูปก่อนได้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมหมายเลขที่สิบห้านะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบห้าองค์นี้นะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมปีสองสี่หกห้านะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับพี่ๆของหลวงพ่อฉุยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบห้าใน อี พี นี้แล้วนะครับผม อี พี นี้พี่เอ่อผมมีทั้งหมดยี่สิบห้ารายการนะครับพี่ๆเดินทางมาถึงหมายเลขที่สิบห้ากันแล้วนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบหกนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมรุ่นสร้างกุเอ่อสร้างสระนะครับผมปีหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆของหลวงพ่อคูณนะครับเป็นรุ่นสร้างสระปีหนึ่งเจ็ดนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมมีรอยจานเดิมๆเลยนะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมสวยเดิมแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับพี่ๆรุ่นพิเศษนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเหรียญสวยคมเลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนีนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้ครับผม
ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระมงคลเทพมุนีนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมเหรียญสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ที่ระลึกนะครับผมในการถวายภัตตาหารนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับผม สวยๆเดิมๆครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้ครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นปิดตานะครับผมกนกข้างนะครับผมหรือว่าข้างกนกนั่นเองนะครับผมฝังตะกรุดสามดอกนะครับรายการหมายเลขที่สิบแปดองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมเนี่ยนะครับ แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับผม ท่านใดสนใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงพ่อกวยชุตินาถโรปีพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยครับผมพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับ หกร้อยบาทนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเก้านี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินาถโรนะครับอันนี้เป็นข้างเลื่อยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับรายการนี้นะครับผมสวยๆเดิมๆครับราคาแบ่งปันหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดถูกใจนะครับผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินาถโรนะครับผมรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญกลมข้างเลื่อยนะครับผม หมายเลขที่สิบเก้าครับผมราคาแบ่งปันนะครับหกร้อยบาทนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหรือว่าเหรียญหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นมนพการปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผมพร้อมกล่องนะครับรายการหมายเลขที่ยี่สิบองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมสำหรับเหรียญมนพการนะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม เหรียญหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับ นี่นะครับผมเหรียญสวยๆเดิมๆครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หรือว่าท่านใดสนใจก็สามารถต่อรองราคากันได้นะครับผมแต่ละรายการนะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ ท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผม เหรียญมนต์พกานะครับผมหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับผมเก็บผิวไว้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นปิดตานะครับผมปลดหนี้นะครับฝังตะกรุดสามดอกนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตานะครับ นี่นะครับผม ฝังตะกรุดสามดอกนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับ ราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับหลังยันนะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับสวยสดงดงามครับ สามารถดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมแต่ละรายการนะครับผมถ้าหากว่าดูในวิดีโอยังไม่ชัดนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับหลังหนุมานนะครับผมเนี่ยนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับผมหลังหนุมานนะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ เป็นด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะครับผมที่ระลึกนะครับผมในงานผูกพันธสีมาปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับผมหรือว่าพระครูวิมลคุณากรนะครับผมพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่สุขนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อผงคลุกลักนะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาพ่อแก้วนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพี่ๆลองดูผิวกันนะครับ ถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมเห็นไหมครับด้านหลังนะครับ จะเป็นหลังแบบนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม
ลองดูลองชมกันได้ครับ ราคาแบ่งปัน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบห้า นะครับเหรียญเหนือดวงสองนะครับผมเนื้อทองฝาบาทนะครับผมของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับรายการนี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเหนือดวงสองนะครับ นี่นะครับผมเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับพี่ๆสวยๆเลยนะครับหรือว่าจะเรียกว่าเนื้อทองทิพย์นั่นเองนะครับผมท่านใดถูกใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับต่อโค้ดศิลาตรงนี้นะครับผม ต่อโค้ดหมายเลขนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบหรือว่าหนึ่งแปดศูนย์นั่นเองนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับผม วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพระราชวัชธรรมโสพลนะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอายุแปดสิบปีนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเนื้อทองทิพย์นะครับราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปัน พระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมเน้นย้ำเลยนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมก่อนที่จะเช่าบูชานะครับเพราะว่านะครับผมทั้งผมนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆไม่ต้องเสียค่าส่งนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับผมอยู่รอรับพัสดุนะครับผมพี่ๆก็สามารถเช่าบูชาจากทางช่องผมได้เลยนะครับรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับถ้าได้ถูกใจรายการไหนก็สามารถเช่าบูชารายการนั้นได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ